นะครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยก็
พูดเลย
ใช่
หลังจากที่รู้ว่า
คือก็เป็นครั้งแรกที่เป็นผู้จัดนะครับได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
มีการ ปรับ นะครับผมก็เป็น มุกครับก็รู้สึก
นะครับจนมาถึงวันนี้มั่นใจเลยว่าผลงานที่
ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงแล้วกันตอนแรกเลยนะเพราะว่าผมก็เขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างที่จะ
ปุ๊กกำลังจะทำกัน มันต้องสนุกแน่นอน นะฮะเพราะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
มีความสามารถแล้วก็อยู่ในวงการมาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร
ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ นะครับทั้งนักแสดง
ครับผมก็รู้สึก
นะครับเรื่องนี้ผมกับปุ๊กต้องไป
ประหม่าแล้วกันแต่หลังจากที่ได้คุยกันแล้วรู้สึกว่าเออมันก็สามารถไปด้วยกันได้
เรียนการต่อสู้ มีทั้งบู๊เป็นซีนทั้งหมด
แต่ถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่น
นะครับมีทั้งมวย
พอรู้ว่าเออ
นะครับเราเรียนกัน50 ชั่วโมง
น่าสนใจนะอยากคิดว่าเคมีนี้เนี่ยเป็นเคมีที่ดีก็ดีใจที่ได้
เราอยากให้ผลงานชิ้นนี้มันดีที่สุด
ร่วมงาน
คือจริงๆยูรู้จักกับมุกมาก่อนไหมคะ
แล้วทำไมผมถึงเลือกซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับ
ไม่แทบไม่เคยเจอกันเลยดีกว่าครับครับผมอยู่คนละสังกัดนะเนาะ
แอคชั่น thriller แล้วก็ อารมณ์เพราะว่า
ใช่
ผมแทบจะไม่เคยเห็นหน้าเขา
ผมอายุไม่น้อยแล้ว
ไม่แม้แต่ในงานก็ไม่
ด้วยซ้ำ
ผมอยากจะใช้
เจอค่ะ
ครับ
ความฟิต
ไม่เคยเจอกันเลย
แรงของผมในตอนนี้
นี่เป็น ครั้งที่สองที่ได้เจอกัน
ทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ในวันที่สอง
มันอาจจะเป็นซีรีส์บู๊เรื่องสุดท้ายของผมก็ได้ครับ
ครับผม วันแรกมีโอกาสได้ ไปเวิร์กช็อปมีพูดคุยกัน
คุยค่ะ
ครับ
meeting
เมื่อสักครู่ที่วันนี้ครับ
อันนี้คือเข้าฉากอะไรบ้างแล้ว
เอาอย่างครับ
นิ้ว
อ๋ออยาก
ยังเลยค่ะ
เตรียมตัว
นี่เข้ามาได้3 วัน
นิ้วนั่งข้างซ้ายตั้งแต่
เจอกัน
เราเพิ่งเจอกันครับ
น่าจะมีความรู้สึกไงบ้างได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ
เป็นตอนบทไม่มีอีกแล้ว
ค่ะก็แบบตื่นเต้นมากๆเลย
วันที่จะเป็นยาว
มากๆเลยเพราะว่าไม่เคยแบบร่วมงานกับช่องเจ็ดเลยแล้ว
ไม่โอเคหรอไม่หรอก
ไม่มีโอเค
ก็ รวมถึงแบบ
แต่ว่านิวการ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เล่นละครมานานแล้วด้วยพัก
ก็กลับมากับลูกเลยนะในรอบ
ค่ะ
แล้วค่ะที่ไม่ได้รับละครแต่ว่าพอแบบเรื่องนี้มาปุ๊บบทก็โอ้
9 ปีเป็นไงบ้างกลับมา
ก็ก่อนอื่นเลย
โห สนุกอ่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะสำหรับ
ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงแบบพระเอกที่เราร่วมงานด้วยตอนแรกเราก็
โอกาสที่ พูดตรงๆว่าจริงๆนั่งดูอยู่ข้างหลังก็คิดถึงเพราะว่า
คิดคล้ายๆกันประมาท แล้วก็แบบ
เติบโตมากับที่นี่ค่ะแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นคนที่
เราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงๆมันค่อนข้างโก๊ะแล้วก็เราค่อนข้างแบบ
จดจำเรา
บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ชื่อครูฝนทิพย์ก็เป็นเพราะว่าเราจบจากบ้านแห่งนี้ก็
ค่อนข้างกลัวว่าพระเอกเขาจะมามาดแบบ
ดีใจมากๆแล้วก็
นิ่งๆแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
จะทำให้ดีที่สุดเหมือนที่เคยทำ
แต่ว่าจริงๆก็แบบ ชิลๆคล้ายๆกันเรา เขา famous เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
Welcome back เลยครับขอบคุณทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนาน
รู้ไหมคะว่าใครเล่นละครกับยูโรแล้วแบบจิ้นด้วยตลอดเลยอะค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวครับพี่ไหมตอนนี้เตรียมถึงไหนครับสำหรับซีรีส์
เลยอะค่ะ
จริงเหรอ
เตรียมตัวหรือยัง
อ๋อเขาเป็นแบบพระเอกแบบ
เตรียมตัวยัง
เลยเหรอ
เคมีสาธารณะอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือพัฒนาบท คือพอเราเป็นนักแสดงใช่ไหมคะมันทำให้เรารู้ว่า
ก็บนเวทีเมื่อกี้นี้เห็นบอกว่ามุกอยู่
สิ่งที่สำคัญที่สุดอะ
อยู่
ยังไงคะมุกอยู่
คือบทละคร
ไม่รู้มุกก็พูด
หัวใจ
ไม่
ไปเรื่อยเหมือน
ซึ่งไม้หมดเงินไปเยอะมากๆตอนนี้น่าจะประมาณ
อยู่ในห้องแต่งหน้าเห็นตามั้ง
ใช่เพราะว่า
ฮะ
700,000
พอเห็นตาก็
โดยที่ตอนนี้กำลัง
มุกก็บอกแม่ช่างแต่งหน้ามุกว่า
คิดว่าถึงเจอบ่อน้ำแล้วที่จะทำให้เราหายกระหายจากการที่เราเจอ
เราก็ถูกใช่ปะ เปลี่ยนคอนแทคเลนส์คู่มาดีไหมอะไร สวยมาก
ทีมเขียนบทที่น่าจะใช่
ขอบคุณครับ
แสดงว่าเวลาเข้ากองก็ต้องแบบว่าสนิทสนมกันแน่เลยเพราะว่าเริ่มต้น
แต่รู้จักไทม์ไลน์แล้วนะครับคาดว่าปีนี้ได้ดูแน่นอน
แน่นอนได้
วันนี้
ปีนี้ดูแน่นอนครับผมนะฮะสำหรับ
คิดว่าจะเป็นแบบนั้นคิดว่าจะเป็นแบบนั้นครับหลังจากที่เรายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆเนาะเรามีแค่พูดคุยกันเฉยๆแต่ผมคิดว่าน่าจะ
แน่นอนครับที่ตามดู
ก็
ทำงานไปได้สวยมากๆแล้วก็น่าจะดีมากๆ
สำหรับตัวบูเองนะคะขอเป็นคนที่อยู่ข้างๆไม้มาตลอดตั้งแต่วันแรกที่ไม้พูดว่าไม้อยากเป็นผู้จัดแล้วกันค่ะ
น้องมุกล่ะ ไงคะร่วมงานกับช่องเจ็ดเป็นไงบ้างถือว่าเป็น ช่องอื่นรุ่นใหม่ๆเหมือนกันเนาะ
คือหนูสกัดดาวรุ่งตลอดว่าอย่าทำมันเหนื่อยมาก
ใช่ก็จริงๆมุกก็ค่อนข้างกลัวเป็น
ที่เชื่อ
มันเหนื่อยมากๆจริงๆแล้วแบบ
คนที่แบบ เป็นคนที่กลัวการแบบเจอคนใหม่ๆทีมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
คือการที่เราจะต้องไปเป็น เราอยู่เบื้องหน้าเราเหนื่อยแล้วแล้ววันนี้ไม้มาเป็นเบื้องหลังที่ต้อง
เราเคยเป็นแบบเหมือนกองเล็กๆถ่ายกันสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนปลูกต้นไม้ที่หว่านเมล็ดลงไปอะค่ะ
พอมาเจอทีมงานจริงๆอ่ะ
แล้ววันที่ไม้ต้องออกกองไม้ต้องเป็นทั้งเบื้องหลังแล้วต้องเป็นเบื้องหน้าที่เล่นเองด้วย
มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวอย่างที่คิดเลยทุกคนก็คือจอยๆทุกคนตลกมาก
แล้วก็ไม่ใช่ละครช่องที่มันทำได้ง่ายๆคือ
แล้วก็รวมถึงแบบเพื่อนๆร่วมงานทุกคนแบบ
ทั้งแอคชั่น คือไม้มาทาบทามหนูบทละครคิดก่อนได้ไหมอะ
feel good มากค่ะก็รู้สึกว่าการถ่ายทำครั้งนี้น่าจะสนุกสนาน
คือ ซ้อมมวย
แล้ว เขาแนะนำอะไรบ้างคะ
ซ้อมมวยไทยค่ะเพราะไมค์เขาก็อยากสอดแทรก
คือมุกอ่ะก็
ความเป็นคนไทย ถ้าละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมวยไทยของเราก็จะเป็นมวยไทยที่ทำให้คนต่างชาติมีโอกาสได้เห็นตรงนี้ด้วย
เหมือนถามเขาเยอะเหมือนกันเพราะว่า กังวลเยอะเพราะว่าไม่เคยเล่น จริงแล้วก็
ก็เป็น passion ของไมค์ที่อยากให้คนต่างชาติมีโอกาสได้เห็นความเป็นไทยของเราเลยนะคะ
ด้วยความที่มันนานด้วยแล้วก็ ซีน location ต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราอ่ะไม่เคยได้มาทำอะไรเงี้ยค่ะก็แบบไปถามว่าแบบ
มีทั้งซ้อมมวยไทยมีทั้ง action สลิง ซึ่งหนูพูดจริงๆหนูหนีสิ่งนี้มาตลอดไม่เคยมีใครเห็นหนูเล่นเวลาแฟนคลับถามหนูก็จะบอกว่า
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างเราจะไหวไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเรื่องนี้ถูกจับตามองตั้งแต่การ fitting มาแล้ว
หนูไม่ไหวหรอกเพราะว่าแบบมันยากมันเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่เรื่องนี้เราเห็นถึงความตั้งใจที่ตั้งใจมากๆของไมค์แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก
กดดันไหมคะในฐานะนักแสดงนำทั้งสองคนนะคะ
ไม่กดดันครับไม่กดดันครับในมุมของนักแสดงผมคิดว่า
เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะในการที่เห็นเขา ทำความฝันที่เขาฝันมาสำเร็จ
พวกเราหลังจากผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ของมุกน่าจะทำให้ละครเรื่องนี้
แล้วก็ โห ส่วนตัวเรามั่นใจมากๆว่าถึงแม้ละครเรื่องนี้เราไม่รู้หรอกว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหน
น่าจะประสบความสำเร็จมากๆเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าไม่น่ากดดันอะไรครับสบายสบาย
แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะได้เห็นในผลงานชิ้นนี้ของไมค์คือ
ละครไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับองค์ประกอบต่างๆผมเชื่อว่า
ความตั้งใจอย่างเต็มที่ของไมค์ภัทรเดชค่ะ
น่าจะออกมาได้ดีมากๆเหมือนกันครับ
ด้าน
ขอบคุณครับ
ทางของมุกก็
สมกับเป็นว่าที่เจ้าสาวนะเนี่ย
มันไม่ถึงขั้นกดดันแต่ว่าเป็น feel แบบ
เลยปะ
เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจมากๆดีกว่าค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวบอยช่อง 7HD นะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับช่องเจ็ดแล้วก็คิดว่าแฟนๆช่องเจ็ดหลายๆคนก็คือ
ก็อันดับแรกนะครับก็ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจและให้โอกาสนะครับ
เพิ่งเห็นเราเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะเราก็ต้องทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
ก็สัญญาว่าจะทำให้ที่สุด ก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่และทำต่อไปนะครับ
จะทำให้คนดูอิน
ก็ฝากแฟนๆละครช่องเจ็ดด้วยนะครับกับละครเรื่อง
ซีรีส์ที่ผ่านๆมาของยูโรไหม
The Fighter สังเวียนเดือด
โอ้ยไม่รู้เลยเขา
เออ
รับรองว่าปีนี้ได้เดือดกันแน่นอนครับ
ไม่ ใน part ของนัก แสดงครับผมก็ในทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ HD หรือว่าในฝั่งของซีรีส์
ขอเสียงปรบมือให้กับไม้และปุ๊กลุกครับกับสามีเดือดครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ผมก็ยังรับอยู่ครับก็พร้อมที่จะ
รอติดตามเลยครับเห็นเบื้องหลังแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ทำทุกผลงานที่ได้รับโอกาสนะครับทำออกมาได้ดีเต็มที่ทุกเรื่องครับ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับการเปิดตัวการละครซีรีส์นะครับในซีรีส์
จะได้ดูกันก็ต้อง ผมยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยฮะตอนนี้ต้องรออีกทีหนึ่งครับว่าจะ
นะฮะที่แฟนๆจะได้รับชมในปี 2569 แต่ยังไงครับก็ลองรู้เลยครับ
ถ่ายเสร็จเมื่อไหร่จะมีสล็อตลงเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีครับ
ครบรสสนุกมันแน่นอนครับ เราไปกันต่อ S ที่2กันบ้างดีกว่า